สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สิบ มกราคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในวันนี้ก็ไต่ระดับขึ้นมานะคะ โดยขึ้นมาทำไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็มีแรงขายทำกำไรนะคะ แล้วก็อ่อนตัวลงมา แต่ก็ยังยืนเหนือเส้น Moving Average สองร้อย ชั่วโมงได้นะคะ คาดว่าจะมีการไต่ระดับขึ้นต่อ ค่าเงินบาทก็เริ่มทรงตัวที่บริเวณ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีเรื่องที่จีนเปิดเผยตัวเลขการส่งออกเพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมนะคะ ขณะที่การนำเข้าเพิ่มขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้จีนมียอดเกินดุลการค้า สองจุดห้าหก หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งการเกินดุลการค้านี่ก็ชะลอตัวเกินคาด สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะคะ จับตาดูกันตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในช่วง สองทุ่มครึ่ง อัตราการว่างงาน แล้วก็ค่าแรงงานเฉลี่ยต่อชั่วโมงในเดือนธันวาคมนะคะ ในช่วงสี่ทุ่มมียอดสินค้า ยอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่ง และก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคม สำหรับภาพกราฟราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ย มีการไต่ระดับขึ้นมานะคะ เราก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะไต่ขึ้นต่อนะคะ ถ้าดู เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมี การติดลบน้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะพลิกกลับเป็นบวกได้ ก็มองดูวอลลุ่มก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน แนวรับวันนี้มีที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ